ชุดที่3นะครับ ข้อแรกนะ อันนี้เธอมองออกไหมว่าตัวนี้กี่โมลครับ เวลาเธอแสดงวิธีทำเธอก็แสดงให้ชัดเจนนะอันนี้คือ 0.4 โมลของ NO2 ถูกไหม มันก็จะเท่ากับ 1.2 โมลของ อะตอมถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีเลขห้อยถูกไหม งงไหมเอ่ยคูณ3เข้ามาก็กลายเป็น 1.2 โมลอะตอมถูกไหมครับ ซึ่งตัวนี้มีจำนวนอะตอมเท่ากันถูกไหม แต่แก๊ส A มันมี4อะตอม ซึ่งมันก็จะเท่ากับ 0.3 โมล ของ A ถูกไหม เพราะว่า A 1 โมเลกุลมี4อะตอมถูกไหมครับ ได้เนาะ Unit con เป็นไหมอย่างเงี้ย Unit con ก็เทียบเป็นเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ดูก็ได้อะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ 8.96 ลิตรของ NO2 22.4 ลิตร NO2 เป็น 1 โมล NO2 1 โมล NO2 เท่ากับ 3 โมล อะตอมถูกไหม แล้วก็ 4 โมล อะตอม เท่ากับ 1 โมล ของ A ถูกไหมอ่ะ เสร็จปั๊บก็ยังไงต่อ 1 โมล A เท่ากับ อะไรดี x บวก 3y กรัม ถูกไหมครับ ต้องเท่ากับ 24 กรัม ถูกไหมครับ เนี่ย unit con อย่างเงี้ย แล้วเราจะหาค่า x บวก 3y ได้ ถูกไหมครับ แล้ว x ก็แทนค่าไปเป็น x 32 ก็จะได้ y เท่าไหร่ครับ y ตัวละ 16 ถูกไหม ได้ y เท่ากับ 16 แล้วเขียนอย่างนี้พอได้ไหม เขียนเป็นระบบอย่างนี้ได้ไหมครับ unit con ไปเรื่อยๆ ถัดมาครับ ข้อที่2 เขาบอกว่าแมกนีเซียม13%ใช่ไหมครับ แล้วก็เทียบสิว่า ถ้า แมกนีเซียมเนี่ยมวลอะตอม 24 เนี่ย คิดเป็น13%ถูกไหม แล้วถ้าทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 100% เนี่ย จะคิดเป็นมวลโมเลกุลเท่าไหร่ ถูกไหม เราจะได้มวลโมเลกุลทั้งหมดเท่ากับ 100 คูณ 24 ส่วนด้วย 13 ถูกไหม เท่าไหร่ครับ ประมาณตรงนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย
10 184ครับ
184ประมาณนะเสร็จปั๊บเราก็หักก้อนหน้าออกถูกไหมครับ M ตรงนี้เท่าไหร่ละ OH ห้อย2มันก็34บวก24เป็น58ลบ58ออกมา ก็เหลือ126ถูกไหมแปลว่า n เท่ากับ7ง่ายไหมข้อนี้ ไม่ยากเลยข้อนี้นะ ถัดมาข้อที่3เรามาคิดกันนะครับ เอทิลอะซิเตตพี่เขียนอย่างนี้นะ เอทิล อะซิเตตพี่ย่ออย่างนี้แล้วกัน แล้วก็น้ำ นะครับเอทิลอะซิเตตเป็น 0.25 โมลถูกไหม ส่วนตัวนี้ 0.75 โมลถูกไหมครับ เอทิลอะซิเตตมวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ
88
C กี่ตัวเนี่ย C 6ตัว88 0.25 เท่าไหร่22 กรัม อันนี้ 0.75 ก็เป็น 13.5 กรัมถูกไหมรวมเป็นกี่กรัมครับ 25.5 กรัมถูกไหม
35.5
เสร็จปั๊บมีความหนาแน่นตรงนี้มาได้กี่ลูกบาศก์เซนครับ
40
40 ลูกบาศก์เซน ใครเป็นตัวถูกใครเป็นตัวทำ
น้ำเป็นตัว
น้ำมันเป็นตัวถูกอยู่แล้วเพราะว่ามันน้อยถูกไหม ต่อให้คิดเป็นปริมาตรนะครับ ยังไงมันก็น้อยกว่าอยู่ดีเนาะเพราะปริมาตรมันมีความหนาแน่นไม่ต่างกันมากระหว่างน้ำกับเอทิลอะซิเตตเพราะมันเฉลี่ยมาแล้วประมาณนี้ งั้นน้ำคือตัวถูกก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 13.5 ส่วน 40 คูณ 100 เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ฮะ ได้เท่าไหร่นะ 33.75 ไม่ยากเนาะ ถัดมา อันนี้ครับ A ต่อ B นะ เธอต้องเอาอย่างนี้ถูกไหม B ต่อ A ถูกไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ25 ส่วน 75 กรัมนี้ถูกไหมหรือมองเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ มองเป็นพันกรัมข้างล่าง ถ้าข้างล่างเป็นพันกรัมข้างบนต้องเป็นเท่าไหร่ครับ333 กรัมถูกไหม ซึ่งมันจะเท่ากับอะไรมวลโมเลกุลมาหารนี่คือค่าที่ใช้งานนะ นี่คือค่าที่ใช้งาน ที่เหลือไม่ใช้นะครับ ถูกไหมเพราะค่าที่ใช้คือมวลโมเลกุลตัวถูก K กับจุดเยือกแข็งของตัวทำค่าที่ใช้งานจริงๆคือค่านี้ ก็มาหารปุ๊บได้เท่าไหร่ครับหารมาได้3โมลต่อกิโลถูกไหม นะถัดมานี้ก็เช่นกันครับ B ต่อ A เป็น40ต่อ60กรัม มองเป็น 1,000 ครับ มันก็ต้องได้ตรงนี้เป็น 666.67 ถูกไหมกรัมถูกไหมครับ แล้วก็เอานี้มาหารมาก็ได้เป็น6โมลต่อกิโลถูกไหมครับแต่เท่ากับว่าอันนี้3โมลแล้วอันนี้6โมลแล้ว เนาะ จากนั้นก็มาเข้าสู่อะไรครับเดลต้า T เท่ากับเดลต้า K ส่วนเดลต้า M ถูกไหม เฮ้ย M คูณเดลต้า K คูณเดลต้า M ถูกไหมครับ K เท่าไหร่เอ่ย K 0.7 เดลต้า M คือ3เท่ากับ 2.1 องศาเซลเซียสครับ ได้เลยเพราะว่า K เท่ากับเดลต้า T ส่วนเดลต้า M ถูกไหมตามหลัก slope ถูกไหมครับ อ่าฮะ เราไม่ต้องรู้ได้ว่าไม่ต้องรู้นะว่า x เดือดเท่าไหร่เอ้ย x เยือกแข็งเท่าไหร่ y เยือกแข็งเท่าไหร่ไม่ต้องรู้เลยเพราะเราใช้เดลต้า M คิดได้เลยต่างกัน 2.1 เขาถามว่าต่างกันเท่าไหร่แต่บางคนคิดแยกคิด x มาคิด y มาแล้วก็มาลบกันก็ได้แต่ช้าหน่อยนะครับ ใครงงตรงเทคนิคตรงนี้บ้างแปลงเศษส่วนให้กลายเป็นพันกรัมเพื่อจะได้เข้าสู่โมเดลได้ง่ายๆเพราะสัดส่วนนี้มันง่ายเนอะ1:3กับ2:3เนาะ โอเคเนาะ ยังงงไหม งงตรงแปลงนี้ใช่ไหม จริงๆมันก็ไม่ยากนะเนี่ยเรียกว่า1 ใน 3 1 ใน 3ก็อย่างนี้ถูกไหม เนาะ บางคนอาจจะเขียนเป็น 333.3 ก็ได้อย่างเงี้ย สุดท้ายตัดมาก็เป็น3โมเลอยู่ดี นะครับทันนะตรงนี้ มาถึงข้อสุดท้าย เห็นไหมเฉลยแล้วไม่ยากครับ เนี่ยเธอก็ต้องกำหนดให้มี CO เท่าไหร่ครับ กับ x ลูกบาศก์เซนนะ แล้วเราก็อ้างอิงว่าอะไรครับ n เท่ากับ PV ส่วน RT ถูกไหม นะ แล้วเราก็มาตั้งอะไรครับ ตอนแรก แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ตอนหลัง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือคาร์บอนมอน บวกออกซิเจนกลายเป็นคาร์บอนได ถูกไหม เพราะคาร์บอนมอนกับคาร์บอนไดจะไม่เกิดกันเองเพราะถ้ามันเกิดกันเองมันเกิดไปนานแล้ว ตอนแรกมีเท่าไหร่อันนี้ ก็ N เท่ากับ PV ส่วน RT ถูกไหมครับ P ก็1 ATM V ก็ X ถูกไหม ไม่ดิ X ต้องเป็นลิตรอย่างนี้แล้วกันเนาะมันจะได้เข้าสู่นี้ได้ ก็เป็น x ส่วน RT ส่วนออกซิเจนเป็นเท่าไหร่ครับ 0.6 ส่วน RT อันนี้เป็น 0 ถูกไหม เดี๋ยวเขียนสวยๆหน่อย เปลี่ยนแปลงครับอันนี้ต้องเป็นลบ x ส่วน RT ลบ x ส่วน 2 ทั้งหมดส่วน RT นี่ก็บวก x ส่วน RT ถูกไหมครับต้องเป็นอย่างนี้ ได้เนาะ ขั้นถัดมาตอนหลังอันนี้ก็ต้องเหลือ 0 อันนี้ก็เป็น 0.6 ลบด้วย x ส่วน 2 ทั้งหมดส่วน RT นี่ก็จะเป็น x ส่วน RT อย่างนี้ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็จะได้ตรงนี้ครับวงนี้ปุ๊บ นี่คือ n ตอนแรกถูกไหม ส่วนตรงนี้คือ n ตอนหลัง แล้วเราก็มาเข้าสู่ถูกไหมครับ p 1ส่วน n 1เท่ากับ p 2ส่วน n 2แทนค่า p 1คือ1 atm n 1ก็ตรงนี้จะบวกกันได้ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ 0. โอ้ยนี่ขอโทษอันนี้ผิดอันนี้มีอยู่ 0.6 ลบ x ส่วน rt สิเพราะมันมี2อย่างผสมกันตั้งแต่แรกเราจับไปรวมกันปุ๊บจะได้เป็น อันนี้จะเป็น 1.2 ส่วน rt อย่างนี้ถูกไหมครับ เท่ากับ p 2คือ 0.8 ส่วน n 2นี้จับบวกกันได้ อันนี้ต้องแก้ใหม่เพราะเมื่อกี้ข้างบนมีอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องเป็น 0.6 ส่วน rt เพราะว่าลบ x กับบวก x ต่างกันไปถูกไหมครับอันนี้จับรวมกันได้ 1.2 ลบ x x ส่วน 2 ทั้งหมดส่วน rt นี้นะ เธอก็จะแก้สมการออกมาปั๊บเนี่ยจะได้ x เท่ากับ 0.48 ก็คือ 480 ลูกบาศก์เซนถูกไหมครับแต่โจทย์ถามคาร์บอนไดตอนแรก ถ้าอันนี้ 480 อันนี้ก็ต้อง 120 ถูกไหมเพราะรวมกันเป็น 600 ถูกไหมครับ 120 จาก 600 ต้องคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 20% ถูกไหมโดยปริมาตร step เดิมทุกประการเห็นไหมครับ อ้างอิง PVNRT ก่อนสมการแก๊ส เขียนตอนแรกเปลี่ยนแปลงตอนหลัง แล้วก็เข้า P กับ N ถูกไหมครับ ไอ้สองฉบับก่อนหน้านี้ก็อย่างเงี้ย เรามาลองดูนะครับ เหมือนกันเป๊ะ step เดิมเลยนะครับ ตรงทำไมทำไม่ได้ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมไหมฟ้า เหมือนสองฉบับแรกไหม นะ อ่ะทีนี้
ทำไม่ได้เหมือนเดิม
ทำไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> บ้ามันเน็ตมันเหมือนกันเธอต้องมีการเรียนรู้ โจทย์3ข้อนี่เหมือนเลยแค่เปลี่ยน มี N อันนึงเป็น NO อันนึงเป็น SO อันนึงเป็น CO เห็นไหมหมดแล้วเนี่ย ถ้าเขาสอบจออีกก็คงจะวนอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีอย่างอื่นเป็น OO อีกไหมล่ะ มันก็มีอยู่ตั้งกี่ตัวล่ะครับที่เป็นก๊าซแล้วเป็นออกไซด์